สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโบลิ่งในรายการ TK Teen Teen Life Teen Style รายการที่นำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจของคนวัย teen เป็นยังไงกันบ้างคะเพิ่งผ่านช่วงปิดเทอมกันมาสดๆร้อนๆเตรียมตัวสำหรับเปิดเทอมใหม่กันหรือยัง อย่ามัวแต่พักผ่อนจนเพลินนะคะ เดี๋ยวเรียนไม่ทันเพื่อนเนี่ยหาว่าโบลิ่งไม่เตือนไม่ได้นะ แต่ว่าในวันนี้ค่ะโบลิ่งก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากกันอีกเช่นเคยไม่ไร้สาระด้วย แต่ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้างนั้น ไปชมตัวอย่างกันก่อนเลยค่ะ
คนไทยที่สร้างชื่อเสียงไปทั่วโลก กับความสามารถที่ไม่ใช่พรสวรรค์ แต่อยู่ที่ความมุ่งมั่นพยายาม และการฝึกซ้อมอย่างจริงจัง จนได้รับรางวัลแห่งชีวิตที่น่าภาคภูมิใจ กับวาทยากรไทย ผู้สร้างชื่อเสียงก้องโลก แล้วตามไปชมงานสารพันไอเดีย และการรวมตัวของคนช่างคิด ในหลากหลายวงการ ในงานเพชรคุชะ ที่เพลกาวทองหล่อ ส่งท้ายกับกิจกรรมเดือนพฤษภาคม ที่เราได้ติดตามนำมาฝากเพื่อนๆ ในนิทรรศการ ข้าวในวิถีวัฒนธรรมไทย ที่ TK Park ชั้น แปด เซ็นทรัลเวิลด์
เพื่อนๆคิดว่าการที่เราจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงระดับโลก หรือว่าทำอะไรสักอย่างให้คนทั่วโลกรู้จักเราเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากเกินไป หรือว่าไกลเกินเอื้อมหรือเปล่าคะ อันนี้ลองคิดกันดูเล่นๆนะคะ แต่วันนี้รับรองเลยค่ะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆได้ชม Smart Teen ของเราจนจบแล้วเนี่ยจะได้รับแรงบันดาลใจที่ดีๆ กลับไปอย่างแน่นอนค่ะ
One from Thailand, Bundit Ungromsiri.
Smart Teen ใช้ได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะพี่บัณฑิต
สวัสดีครับ
อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้พี่เนี่ยมาสนใจอาชีพ conductor นี่คะเพราะถ้าพูดตามจริงแล้วเนี่ยในประเทศไทยมันยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักสักเท่าไหร่
แรงบันดาลใจที่สำคัญของผมเลยเนี่ยเกิดขึ้นมาตอนผมอายุ สิบแปด ปี
อืม
ซึ่งซึ่งเป็นเวลา สิบแปด ปีที่แล้วตอนนี้ผมอายุก็ครึ่งชีวิตที่แล้ว
ค่ะ
มีวาทยากรชาวอินเดียมากับมา conduct วงออเคสตราระดับโลกที่เมืองไทย
ค่ะ อ่า
วงออเคสตรานั้นชื่อวง New York Philharmonic Orchestra วาทยากรประจำของเขาคือมิสเตอร์ซูบินเมธาซึ่งเป็นคนอินเดียนะซึ่งผมเห็นแล้วก็ขนลุกมากเพราะวันนั้นเนี่ยเขา
ค่ะ
conduct วงฝรั่งทั้งวงนะครับเป็นคนอินเดียซึ่งผมก็คิดว่าแหมคนอินเดียทำได้คนไทยก็น่าจะทำได้
คนไทยก็ต้องทำได้
ครับ
ในหลาย ๆ ประเทศเนี่ยเขายังมีความคิดในเรื่องของความแตกต่างทางเชื้อชาติทางภาษาทำยังไงเขาถึงยอมรับในตัวเราได้
พูดถึงเอเชียด้วยกันแล้วเนี่ยมาทำเพลงคลาสสิกเนี่ยโอเคเขาอาจเดี๋ยวสมัยนี้เขาอาจจะให้ให้ให้เกียรติคนญี่ปุ่นให้เกียรติคน
ค่ะ อืม
จีนคนเกาหลีนะครับถ้าเป็นคนไทยเนี่ยเขาต้องคิดไว้ก่อนเลยอ่ามาจะมาได้ยังไงเหมือนกับว่าเป็นเป็นแบรนด์ที่ไม่รู้จัก
ค่ะ
เราเนี่ยจะต้องพิสูจน์ตัวเองทุกครั้งถ้าเราเป็นคนไทยนะ
ค่ะ
คือว่า คุณจะต้องไม่ใช่ทำให้ดีพอดีพอดีแต่ต้องทำให้ดีมาก
ในการทำงานก่อนที่จะไป conduct เขาแต่ละครั้งเนี่ย
ๆครับ
พี่บัณฑิตเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ตอนที่ผมเริ่มอาชีพนี้ใหม่ๆเนี่ยผมเตรียมตัวเยอะมากเลยแต่ละครั้งเพราะว่าผมจะเตรียมตัวในทุกด้านไม่ว่าการเตรียมตัวเรื่องโน้ตนะครับเรื่องโน้ตเพราะว่า
ค่ะ อืม
conductor เนี่ยจะต้องรู้โน้ตของนักดนตรีทุกหมดทั้งทุกคนที่เล่นอยู่ในวง
ทุกคนเลยเหรอคะ
ใช่ครับ conductor คนอื่น conductor อเมริกันเนี่ยเขาแค่ conduct แบบว่าให้ผ่านไปได้ให้จบไปเพลงแต่ผมไม่ผมไม่สนแค่จบเพลงผมจำให้ได้หมดเลยก็คือผมจะรู้เพลงเพลงนั้นเนี่ยมากกว่า conductor คนอื่นประมาณสิบเท่า ต้องให้ได้อย่างนั้นเพราะว่าไม่ไม่งั้นเนี่ยเขาเห็นเป็นคนไทยเขายังไงเขาต้อง
ค่ะ
ดูถูกก่อน
แอร์โบลิ่งเคยได้ยินคำว่าเวลาจะฟังดนตรีคลาสสิกเนี่ยต้องปีนบันไดฟัง
ครับ
ตัวพี่บัณฑิตเองเนี่ยมีความคิดยังไงกับคำพูดนี้บ้างคะ
ดนตรีคลาสสิกเนี่ยจะจะซาบซึ้งได้เนี่ยต้องมีเอ่อมีความรู้กับมันนิดหน่อยแล้วก็มีความคุ้นเคยนิดหน่อย
ค่ะ อืมค่ะ
นิดหน่อยไม่ต้องมากคือยิ่งรู้ ยิ่งซาบซึ้งเหมือนกับว่าคุณไม่รู้จักใครเลยแล้วคุณก็บอกว่าเออคนนั้นน่ะไม่น่านิสัยไม่ดีหรอกอะไรเงี้ย
อ่า
มันมันเป็นอคติแต่ว่าถ้าเออถ้าคุณรู้จักคนคนนั้นรู้จักมากขึ้นเนี่ยจะได้เห็นสิ่งดีๆแล้วก็จะได้ซาบซึ้งมากขึ้น
อื ม เร็วๆนี้ในวันที่สามพี่บัณฑิตจะมีคอนเสิร์ตที่เมืองไทยด้วย
ครับผม ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะแล้วคอนเซปต์ของงานนี้นะคะเห็นบอกว่าอะไรบันไดไม่ต้องปีนบันไดอันนี้หมายความว่ายังไง
ครับ ผมตั้งใจไปคอนเซ็ปต์เรียกว่าดนตรีดีๆไม่มีกระไดนะครับคอนเสิร์ตนี้ชื่อว่า
อืม
Classic Meets Jazz นะครับก็อาจจะเป็นเพลงคลาสสิกที่สนุกสนุกหน่อยมีสีสันมากแล้วก็ไม่ไม่นานมากฟังแล้วก็ชอบเลยครับ
อืมค่ะ เหมือนกับว่าเป็นการทำให้คนไทยเนี่ยรู้จักเพลงคลาสสิกมากยิ่งขึ้นด้วยเปิดโอกาสให้กับคนที่ไม่เคยฟังก็มาลองฟังที่นี่อันนี้ฟังง่ายใช่ไหมคะมีแนวคิดยังไงที่จะถ่ายทอดให้น้องๆให้ในเมืองไทยเนี่ยเกิดน้องๆเยาวชนที่เป็นที่หนึ่งอีกบ้างไหมคะ
ใช่ครับ ครับ ครับ จริงๆแล้วเป็นความตั้งใจของผมเลยที่ว่าอยากจะให้ให้น้องๆเหล่านี้เนี่ยคิดกว้างๆมากขึ้นแล้วคิดให้ใหญ่มากขึ้นในในในโลกนอกประเทศไทยแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันมันมีการแข่งขันกันเยอะมากไอ้ประสบการณ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยแล้วก็ข้อคิดต่างๆว่าการไปต่อสู้การที่ตัวเองต้องการจะเป็นระดับโลกจริงๆเนี่ยต้องทำยังไง
อืมค่ะ
นะครับซึ่งผมถ่ายทอดในในหนังสือผมหนังสือที่ทำ
อ่านี่
นี้เป็นหนังสือชื่อต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้นะครับ
ในสามสิบเก้าข้อที่พี่บัณฑิตเขียนว่าเป็นข้อคิดแห่งความสำเร็จเนี่ยพื้นฐานน้องๆก่อนที่เราจะมุ่งไปข้างหน้าเนี่ยควรมีอะไรเป็นพื้นฐานบ้างคะเอาสักสองข้อ
เรื่องแรกเลยเนี่ยเขาต้องหาความฝันตัวเองให้เจอให้เร็วที่สุด
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ายิ่งหาความฝันเร็วที่สุดตัดสินใจเร็วที่สุดเนี่ย ยิ่งได้เปรียบมากเท่านั้น คือถ้าคุณตัดสินใจได้เวลาอายุห้าขวบว่าคุณจะเป็นนักกอล์ฟเนี่ย
อืม
โอ้โหคุณมีเวลาได้เปรียบคนอื่นเยอะอันที่สองคือต้องหาครูที่ดี ไม่ว่าคุณจะอยู่ใน สาขาไหนไม่ว่าจะเล่นเปียโนเล่นกีตาร์เล่นไวโอลินหรือว่านักกอล์ฟอะไรเงี้ย ที่สำคัญหาครูที่ดีครูที่ดีเนี่ยจะช่วยให้คุณจะช่วยดันคุณจะช่วยนำคุณไปในสิ่งที่ความหาความฝันได้ให้เจอ ครับ
นี่สำหรับหนังสือดีๆเล่มนี้นะคะ วันนี้เราก็มีมอบให้เป็นของรางวัลจำนวน ห้า เล่มให้กับเพื่อนๆแฟนรายการ TK Teen แค่ส่ง เอส เอ็ม เอส พิมพ์ TK แล้วตามด้วยความฝัน ความหวังหรือว่าจุดมุ่งหมายที่เราจะไปให้ถึงนะคะ ส่งมาที่ สี่แปดเจ็ดศูนย์ศูนย์สาม นะคะ เพื่อนๆผู้โชคดี ห้า ท่านที่ได้รับคัดเลือกนะคะ ก็จะได้รับไปเลยหนังสือเล่มนี้ค่ะ ต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้ พร้อมกับลายเซ็นของพี่บัณฑิตค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์มติชนด้วยนะคะ ที่มอบหนังสือดีๆ ห้า เล่มนี้มาให้เราไว้ให้กับเพื่อนๆค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่บัณฑิตมากเลยที่มาร่วมพูดคุยกัน แล้วก็แบ่งปันประสบการณ์ แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวความสำเร็จให้พวกเราได้ชมกัน มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้โห วันนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าได้ทั้งแรงบันดาลใจ แล้วก็ได้แนวคิดดีๆ ในการตามหาเป้าหมายมาอย่างมากมายเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดใครยังไม่จุใจนะคะ ก็คงต้องไปหาหนังสือดีๆ มาเติมเพิ่มไฟให้กับเราในช่วง Book Therapy ค่ะ
ไม่น่าละอ่านไม่ดูไม่ออกอะเล่มอะไรเนี่ย
สวัสดีครับคุณหมอ
ฤดูหนาว อู้สวัสดีครับ โอ้โหหน้าตาอย่างนี้มีปัญหามาใช่ไหมครับ
โอ้โห คุณหมอเนี่ยช่างเข้าใจผมจริงๆนะครับ
อืม
ผมชักจะรักคุณหมอขึ้นมาแล้ว
อ่าครับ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 อ่ะงั้นเชิญนั่งก่อนนะครับ
ครับผม
แล้ววันนี้เกิดอะไรขึ้นมามีปัญหาอะไรบอกหมอมาเลย
คือในเรื่องนี้นะครับ
อืม
ผมไม่คิดว่าหมอจะเข้าใจผม เพราะว่าผมเองเนี่ยก็ไม่เข้าใจตัวเอง
อ๋อ อ๋อไออาการอย่างนี้
และคิดนะครับ ว่าคนรอบข้างเนี่ยก็ไม่มีใครเข้าใจผมเหมือนกัน
โอ้สมัย หมอเป็นวัยรุ่นเนี่ยก็เคยเจอไอ้พวกวัยรุ่นเนี่ยชอบให้มีคนมา
ไม่เข้าใจจริงๆ
love love ใส่ให้ไปรักเขาแต่ก็ไม่เคยทำความเข้าใจให้เขามารักเราเออตอนหมอเป็นวัยรุ่นนี่หมอก็จำได้แต่ว่าหมอพยายามจะแบบ
หมอหมอหมอ
โอ
โอ้โห คุณหม้อครับ คุณหมอไม่ฟังผมอย่างนี้แล้วคุณหมอจะเข้าใจผมแล้วคุณหมอจะช่วยผมได้ยังไงครับ
โอ้ใจเย็นก่อนครับใจเย็นใจเย็นเอางี้เอางี้เอางี้นี่หมอมีหนังสือดีนี่ ลิ้นชักแห่งความทรงจำอ่า
ลิ้นชักแห่งความทรงจำ
ครับ
การ์ตูนที่จะทำให้คุณเข้าใจรักตนเองและผู้อื่นมากขึ้น
อ่าไม่ใช่ ใช่แล้วครับหนังสือเล่มนี้นะครับเป็นหนังสือแล้วก็เป็นการ์ตูนที่เขียนโดยคุณอิทธิวัฒน์สุริยมาศ ซึ่งเขาจะบอกให้เราเนี่ยกลับไปค้นหาความทรงจำในลิ้นชักของเราครับ
ไหนครับคุณหมอช่วยหาครับ
เอาหาเลยครับ
เฮ้ย
นี่ไงครับและพร้อมจะให้เราเปิดรับลิ้นชักความทรงจำของผู้อื่นด้วย
อืม
อื
คุณหมอหมายความว่าให้ผมเนี่ยเข้าใจตนเองแล้วก็เข้าใจผู้อื่นด้วย
ม อืม โอ้โหนี่อาการดีขึ้นทันตาเห็นเลยเนี่ยแค่จับหนังสือเนี่ย
ขอบคุณคุณหมอมากนะครับ
ไม่เป็นไรครับ
ผมเริ่มเข้าใจที่คุณหมอพูดแล้วครับ ขอลาก่อนนะครับคุณหมอ
อ่าครับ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  ก่อนที่เราจะให้คนอื่นเข้าใจเรานะครับ อย่าลืมทำความเข้าใจคนอื่นก่อนนะครับ